เราไปปิดท้ายกันในช่วงนี้นะฮะคุณผู้ชมฮะเป็น
ค่ะ
เป็นเรื่องของการรื้อถอนอาคารนะฮะประเด็นก็คือว่ามีอาคารอาคารหลังหนึ่งเนี่ยที่สร้างขึ้นนะฮะแต่สร้างขึ้นในช่วงที่มีรอยต่อของกฎหมายการก่อสร้างอาคารสองฉบับนะฮะแต่ผลปรากฏว่ามีการใช้ช่องโหว่ของกฎหมายตรงนี้แหละครับทำให้ไม่ได้รับความเป็นธรรมนะฮะโดยที่มีการไปยื่นเรื่อง
ค่ะ ค่ะ
ถึงคณะกรรมาธิการปปชนะครับถึงพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยด้วยนะฮะคุณผู้ชมฮะคือเรื่องนี้เนี่ยทางทนายอนันต์ชัยชัยเดชครับพร้อมด้วยนายสมชายและก็นางเพชรรัตน์อุตมะวณิชครับเจ้าของตึกย่านสวนมะลินะครับไปร้องเรียนขอความเป็นธรรมนะครับต่อพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทประธานกรรมาธิการป้องกันและปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบสภาผู้แทนราษฎรหรือว่ากรรมาธิการปปชเนี่ยนะฮะ คือจากกรณีเนี่ยคือเรื่องมันเป็นอย่างนี้นะคุณผู้ชมคือว่าอาคารใกล้เคียงเนี่ยเขาบอกว่าใช้ช่องว่างกลั่นแกล้งฮะจนทำให้เขตป้อมปราบศัตรูพ่ายเนี่ยใช้คำสั่งศาลปกครองรื้อถอนอาคารหกชั้นของทั้งสองคนเนี่ยเนื่องจากอาคารดังกล่าวฮะเป็นอาคารพาณิชย์สูงสี่ชั้น
ค่ะ อืม
แต่ก่อสร้างเป็นหกชั้นทั้งสามสิบสามคูหา ซึ่งอาคารทั้งหมดเนี่ยคืออาคารทั้งหมดเนี่ยที่บอกว่าที่มันมีปัญหาเนี่ยคุณผู้ชมคือเขาสร้างเสร็จเนี่ยนะฮะก่อนที่มีการประกาศใช้พระราชบัญญัติควบคุมอาคารปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง จึงต้องบังคับตามพระราชบัญญัติควบคุมก่อสร้างอาคารพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า ซึ่งเป็นกฎหมายที่บังคับใช้อยู่ณขณะนั้นก่อนที่มีการประกาศของตัว สองห้าสองสอง ออกมาคุณผู้ชมประเด็นคือว่าเมื่อเวลามันผ่านมา หกสิบ ปีเนี่ยมันไม่มีปัญหาแต่ปัญหาเนี่ยมาเกิดตอนที่คุณสมชายและภรรยาเนี่ยนะฮะซื้ออาคารหลังนี้ตอนปี สี่เจ็ด และก็มีคดีความฟ้องร้องเก่ากันอยู่ คือเรื่องนี้เนี่ยทางทนายอนันต์ชัยเนี่ยนะฮะเปิดเผยว่าคดีนี้มีคำสั่งศาลฎีกาให้มีการแก้ไขเกี่ยวกับลักษณะอาคารส่วนการต่อเติมดัดแปลงโดยไม่ต้องทุบหรือถอนคือแก้ไขในเอกสารแต่ฝ่ายผู้ร้องเนี่ยไม่ยอมยื่นอุทธรณ์ต่อศาลปกครองฮะจนกระทั่งศาลปกครองเนี่ยมีคำสั่งให้รื้อถอนและปฏิบัติตามคำสั่งของสำนักงานเขตป้อมปราบศัตรูพ่ายแต่เนื่องจากว่าตอนนี้มีการตรวจสอบฮะเนื่องจากคำสั่งรื้อถอนของสำนักงานเขตป้อมปราบศัตรูพ่าย คือเรื่องที่ศาลฎีกาออกมาบอกว่าเป็นการออกคำสั่งข้ามขั้นตอนจึงทำให้คำสั่งดังกล่าวเนี่ยออกโดยมิชอบซึ่งเรื่องนี้นะครับทางประธานกรรมาธิการปปชเนี่ยนะฮะพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เนี่ยก็กล่าวว่าจะนำเรื่องนี้บรรจุเข้าสู่วาระการประชุมนะครับเพื่อให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายนั่นเองครับ
อืม นะคะ การที่จะซื้ออาคารแล้วก็การรื้อถอนต่อเติมอะไรต่างๆเนี่ยอาจจะต้องดูข้อกฎหมายให้มันมีความชัดเจนจะได้ไม่ต้องเกิดคดีความฟ้องร้องกันแบบนี้นะคะ
ครับ
รวมทั้งไปร้องขอความเป็นธรรมด้วยนะคะ เอาละค่ะ ช่วงนี้พักกัน